ปลวม ปลวมเปลืองงมเครื่องใน จับจับปึงตึงจับจับปึงปลวมจับเกลียวจับปลวมจับปึงจับปวดตึงตับปวดโต๊ะมันทีหลังปึกดื้อบุยตุ้ยบึกดื้อบุยตุ้ย เป็นไงไม่ดังเหรออยู่เลย ยังแต่บงโอ้มือบงจะลาดมันรอรอนั่นเอาไม้บงงวนมันกวนไม้ บง บงปลวมบงบงปลวมปบรับรีบกรีบเอาเสียบงปลวมแค่นี้แต่ไม้บงจากเต่าแข็งเนี่ยมันติด กันนี้ที่เบิ้งแล้วกันนี้ดังบีดีบีดีบีดี ยังแต่จริงจริงตักกับความตักน้ำสดไปกันพลางกินพลางมือหยิบไม่ได้กีบจ้องว่าจริงเอาเสีย ดังกลิ้ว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 แล้วทำไมมันหัวคอเลย ดังแต่ปี ปีหนูมือเบลนบ่ไปต้องบ่ช่วยบอกปีเป่าติดจนแต่ปวดแปรแปรบอกแล้วนี่แล้ว กีตาร์นั่นตึกตู้ตึกตู้คือว่ามันเบลนเม็ดนี่ คีย์บอร์ดยกตั้งโก้มและสดถึงนำไอ้นำต้มออกใจจอดแปรแช่แต่แปรแช่แต่ อยากร้องคือนั้น ร้องให้ทำไมจมนั่งแล้วรับเมืองไม่ได้เครื่องตีไม่ได้ พยาอยากทำการก้ามาจับนางบีดื้อบึกแต่แปรตุย นั่นแหละเปิดเลยว่าออกกะลา อ๋อ แล้วไม่พูดแต่เรื่องโกหกว่าเรื่องจริงไม่เตะแรกได้หมดแล้วนี่ เราคบกันมาแค่กี่ปีแล้วนี่เราเรื่องจริงแต่นั้นมันออกกันมั่งเราเลย แต่บักท่องโกหกเป็นเหตุเป็นผลนั่น และมากกว่าว่าต่อเช้านี้เราต้องไปที่ไปในตลาดราคาไหนก็โฆษณาให้ก็แต่ถ้าพี่น้องมาค่ายได้ ค่ายลูกตอโอ้โห พืชเรียกยาวตอกวักยาวล่ะ โอ้โหโหโห ห้องน้ำก็ ห้องท่วมก็ กินก็ไปมันมีกลิ่น ไม่ใจมิ้นอย่างเดียวช่องเหี่ยวกันอ๋อแล้ว อย่าคิดว่ามันกันนะลูกตอนนี้ดีแกตั้งโรคเบาหวานกินแล้วสุขสำราญสบายใจเอาฝักเล็กฝักใหญ่โอ้ยสบายใจได้แน่เนอะน้องฮาลาฮาลาโอ้ยเรื่องอะไรอะ แช่ปีหลีที่เอาฟักเล็กฟักใหญ่เบิ่งแลเม็ดเป็นจังใดเม็ดไหนเม็ดเขียวเม็ดกลมโอ้ยเอาผสมมากับเนื้อเอาไปผัดทำลาบทำแล้วม้วนลายแช่ปีหลีดีน้องจะเอาไปดองตั้งควักหรือจะจักเป็นเม็ดกินซะแล้วเทียนผุงกี้เล็ดนะเด็ก อะไรโอ้คุณนาภา เนี่ยลิโป้คนที่คุณเหนื่อยเตยหรือ ได้ตายได้ตอก ซึ้งเลยคุณซึ้งเลยกว่าบ้าดิซึ้งเลย เสียงอะไรให้ดังหน่อยปอกหน่อยน้อง ฮัลโหล โอ้ นี่พี่ทองมีเป็นยังไม่ตุบตีมือตื้อเด็กเล่นเรื่องนี้ นี่คนเรามันไม่เจริญเพราะว่ามันมาเดี๋ยวทำไรกันเองเนี่ย แล้วกูทำไรหรือมึงพูดทำไรมึงนี่มึงพูดอะไรก็เด็กเล่นไม่ใช่ใครรู้นี่ลูกหลานไม่ใช่รู้ว่าเด็กเล่นนี่ ใครไม่รู้ว่าตื้อกันกับกลางคืนที่ใครมันรู้ วันก่อนเห็นไหมที่คนปล้นบ้านกูรอดปลอด ทำไมเอ้าพ่อปอดมันแนบเอว เอาปอดมันแนบเอวตึ้งกูเอาเสื้อใส่กับมันตุงตุงอยู่ มันตื้อมีดเข้าตึ้งกูหยุดไอ้เบ้า จัดแม่ป้ามากูยิงใจรุดเบิบเลยกูช่วยปอดกันวันนี้ แม่เมาจับแล้วไม่พอแต่ตอนได้ไปไหมแม่ กู เล่นเป็นเต้วเลยกูเล่ว่ามันเล่นได้แต่กูโยนปอดกูกันเล่นแล้วกัน เพื่อกลัวมันกราบไปเลยเปรต มันแต่เมียไปแลกเมียในเดี๋ยวออกรายการเดี๋ยวติดออกรายการไอ้ติดกันดีได้ตรงนี้ไหม ติดพวกจะลาดไอ้รูปีนลังกาไอ้บอกเมียเงี้ยไหม นี่เอาปืนไหมพี่ดิหรือไม่รู้จ้างเมื่อใดโจรจัดเลย อันแต่เมียอย่าเล่นเอาปืนไหมพี่พี่ขาปืนมันไม่โดนค่ะเอาระเบิดไปที่พี่ น้องจะถอดสลักให้เลยพี่นะแล้วคว้างไปเลยเลยโจรเลยก็ตายโห้งมาบ้าดิ เอ็นเด็กกูปล้นบ้านก็เหมือนพี่ทองเคยปล้นบ้านร้างนี่ ว่าเพื่อจะนั้นไม่รู้เลยว่ากูว่านว่าออกมาเลยกันแน่จริงอะไรไม่มาเลยกูก้าไปในตรองกูตำตายปีนโรงเรียนเกี้ยวกว่าป้าล้านยาระบอกกบเหยียบเขาแก้มกูเพื่อมาก็โลกดอกมาเห็น เว้นจริงเว้นไงทอง ทื่อแต่ก็คนนี้ยังไม่เข้าห้องอ่ะนั่งตรงไหนคนก็ไม่ได้เล่ว่าก็จริงตรงนั้นแต่จับมาตึงกันซึมแน่ซึมแน่ใช่ไหม แต่ถ้างงเลย แล้วมันดังได้ไงพี่ตรงเจอท่าหน้าบาทเด้ก่อนหนึ่งนี่แหละมันคงเบื่อแล้วแหละ เห็นไหมเห็นไหม ฮัลโหล ครับกำลังพูดครับ ผมตอนรุ่นเดียวก่อนกับก่อนที่ไอ้วนเสร็จจะปังกันผมตอนมันแล้วครับผมไม่มีครับ <laughs> กูตอนนั่นแหละ ครับตอนเลยครับ ไอ้ที่ถอนไม่ทันโกนก็มีมั้งมีเป็นบางสาขาโกนกับ <laughs> มันต้อนไม่ทันเลยมันจะมันไล่สาขาว่างสาขากูโกนเลยก็กูคนนั้นมัน แม่พี่ <laughs> จัดเปรตจริงเปรต ตั้งคืนแล้วแรงได้ตั้งคืนไม่ตายที อันนั้นเป็นอันว่าพรุ่งนี้พี่ทองเราต้องไปกันแล้วนะคือยังไงยังไงเราจะสืบหาต่อกับแม่ผู้ยิ่งใหญ่นั้น แต่ว่าแม่ผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิตเราให้เหตุผลได้ว่าเป็นผู้ที่รักลูกอย่างจริงใจหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่ทองและแม่ที่สองอ่ะ แม่เด็กท้องหญิงย่อยใช่ แม่ย่ายอยู่ เราจะตั้งอะไรก็ได้แต่เหตุผลล่ะแม่ยายทำไมถึงยิ่งใหญ่อะโอ้เมียเรากันเยอะยัง ใช่ไหมเมียเรากลัวอยู่แล้วนี่ มึงกลัวไอ้ตองเมียอ๋อเมียกูกลัวแต่เมียเพื่อนร้องมันแต่กูจะได้แล้วเหรอ คนเราเมียโบเบ้มึงจำไม่ได้กูใจเราเมียว่างี้ได้มึงกี่แล้วว่างี้จีบกันได้ ถ้าแต่จดหมายตึงเตอเธอรักฉันฉันรักเธอ ถ้าแต่เตียวป้าเตียวป้าออกดอกแต่ว่ายังไม่ติดโลกฮ้อนอยู่นั่นเตียวป้า ไม่รู้บอกกันตรงไหนดีว่าฉันรักเธอกล้าไปในโรงหนังมืดแรงได้บอกไม่ลาวมดออกรอยมดเราไม่ได้แรงกันดิ พาขึ้นหนังแท็กซี่ก็ดีแล้วหรือพื้นตอนนี้ลงแท็กซี่จะบอกกับปีรักเธอไปลงตึ้งแท็กซี่ก็แก้บอกก็ได้บอกให้ยืนเรือแล้วซอกรอยเสียเปลว กิเล่ได้เลยตึ้งเหนียวมาตึ้งมาตุมาตีโบเบ้กูมาเอา แล้วพี่ทองมีเมียแล้วเหรอมันไม่ได้อยู่เลย ไม่รู้ก็เอาได้ตอกไม่รู้แค่แลนอยู่ คนยิ่งก็ต้องเอาคนล่อๆแต่ผู้ยิ่งแต่ว่าค่อนข้างจะสติปัญญาน้อยมักจะเห็นผู้ชายล่อนั้นเป็นเหตุผล แต่ถ้าคนยิ่งเห็นคนชายไม่ล่อแล้ววายเป็นสมบัตินั่นแหละคนยิ่งที่ตัดสินใจถูก เปลืออ๋อมึงสังเกตตะแก้วมึงสังเกตตะเสื้อผ้าในสวยๆงามๆใส่เลยต้องระมัดระวังอีติดนั่นติดนี่แต่ถ้าเสื้อผ้าในจอกปลอกแล้วเช็ดไปตะนองไม่เปลือ มึงคิดแหละที่ สามีที่ไม่ล่อนะน้องตาแต่ไอ้คมมันดีตาจะมันฉลาดตามันตะมันฉลาดไปไหนไม่ต้องง่วงว่าเบื่อเหนียวได้ไหมแกเอานี่ <laughs> ก็น่าหรอมาเงี้ยมาเดินกาวคนกับครูไม่ครบเลยมั้ง ปุ่งเกี่ยวก้าววันไปยิ้มหลำกี้ผ่านเลย ทำไมไม่อ่านครบดิไปได้นะแย่เลย ซึ่งเลยกูเงี้ยไม่วัดเราก็เกี้ยนนายทองงามผ่านวัด เรือมาเล่นมด สุดยอดจริงอ่ะวักทองอย่าบ้าๆกับครูนะ <coughs> มากเรื่อง อะไร มันปี้อะไร อะไร What happened with you ว้า ไอ้เรื่อยวะแล้วมึงตอดใจเดียวมึงจะตอดอะไร จะตอด มันเป็นสิทธิของว่านแล้วกูไปเกี่ยวของไรมันละจอย อะไรไม่รู้เรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วรวยไรมันละจอยกันแล้ว ไม่ตอดดังปีดโอ้ยตดมันออกแบบไม่ได้ มันยังไม่มีวิศวกรไหนจะออกแบบตดมันเป็นสิทธิของวานคุณต้องเข้าใจด้วยสิ เห็นอยู่แล้วผมยืนตรงมันก็ต้องปีดติแต่คุณให้ฉิวก็ต้องโค้งโค้งเข้าใจมาเอ้มึงหนังต้องไปตบแบบเรา อยู่กันตรงนี้เลยมาตดตรงนี้เอาขารอดมานั่นกูไปตดหลาดเปล่าบ้ากันเลยนี่พอได้ทีไม่รู้ไรมันบ้าคลั่น แม่ไม่แตกเลือดมันไม่คิดมาบ้ากับตดกูนี่ แม่มันมิ้นแหละบาดหลวกตดน้อมันปลอมมึงจำไหมดัง รวยรวยรวย ไม่มีเรื่องจะคุยกันไง บ้าคลั่น ลมพัดพัดโรน้ำแกงเนี่ยมึงไงโดนหรือมันตกเย็นเลย นี่ลมมันพัดลงกูให้ใจนี่มันพัดพัดมาในลำไส้ของกูเลยมึงก็รู้อยู่แล้วว่ายังตั้งประหยัดตั้งไส้เดือนนี่ มันก็ต้องมิ้นเป็นธรรมดา ถ้าคุณไม่อันก็ทำหนังสือทำเรื่องร้องเรียนมาคุยพิจารณาแล้วว่าคุณใจขาดเรื่องให้เต่าดอยอ่ะเด็ก ฮัลโหล เอ๊ะแก็บไว้ได้ต้อง คนเจ้ามันกูย่ำธุรกิจกูแล้ววะเนี่ย ฮัลโหลครับครับสวัสดีครับกำลังพูดครับ อ๋อจากบ่อกุ้งเหรอ อะไรนะกุ้งบ่อไหนไม่กินเหยื่อนะ กุ้งมันกินอาหารกินเนื้อปลากัด เข้าไปในอู้ตัวรับกู ดูแลด้วยนะดูแลด้วยนะ ดูให้ทุกบ่อนะตัวไหนไม่กินก็จับป้อนมันเลย แต่พี่ทองแกก็มีความสุขไปเหมือนกันนะบายใจก็พูดรุงคำนี่ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลทำไมไม่มีสัญญาณฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลกูตอบตายโหงจริงไงบ้านเลย อ๋อจะได้อยู่ตรงนั้นนะ อะไรนะ ว้ายตายแล้วแม่โคกันไหนโซ่หลุดอีก อ้าวไอ้ไส้ แล้วรถกูนู่นตรงไหนหลุดก็ได้ต่ำตาไรบ่จะสู้ นี่พี่ทองคุยกันเรื่องอื่นเดียวตาดีนี่รถโซ่หลุดจะ คันไหนนะคันไหนนะ เดี๋ยวแคทกันนั้นเหรอ15 ล้านนะ แล้วมันหลุดได้ไง อ้าวบอกแล้วอย่าไปใช้งานเกินกำลังใครเอาไปกุดปลวก แบกโก้ยแหมมันกุดปลวกเลยอ้าว นั่นแม่โก้ได้กุดปลวกไม่ได้อะมันเพิ่งหลอกครับโอ้ ค่อยเห็นแล้ววันนั้นหัวมันยังอ่อนอยู่นะบางช่องนะ จะไปขุดปลวกได้ไงโดนกางกิ่งในก็นั่งยองเลยอ๋อคนกันกันเดี๋ยวมึงเห็น ก็เป็นอะไรแล้วคืนนี้นอนนี้ไม่นอนนี้เป็นไรมึงคำเร็วดิ แล้วพรุ่งนี้เช้าไอ้เรียกวันนี้มัน ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวต่อเช้าเราได้หาเงินหน้าทองกินมึงเล่ทีละก็ออกรายการมึงเห็นไหมเวลาก็ตลกตั้งโทรทัศน์มึงเห็นไหมล่ะแกก็ออกมายกมึงคุณเป็นคนภาคไหน ภาคใต้ภาคใต้อยากจะถามว่า คำนี้แปลว่าอะไร คนภาคกลางกันตึกพูดภาษาไทยโต้กับคำกูหยุดคึก คำไรติดหลุด ไอ้ได้ว่าติดหลุด อะไรว่าติดแล้วหลุดได้ไงวะนั่นแหละมันติดหลุด เดี๋ยวปั่นเพื่อติดหลุดติดโคลนนั่นแหละ โคลนนั่นก็เรียกว่าลุดนะเด้อมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงยังไม่รู้จักลุดอะไรบ้างหรือวะ เกิดไหนอ่ะจังหวัดไหนอ่ะมึงจังหวัดไหนอ่ะยังนี่อาจจะพี่ต้องจะไปล้อกันดิเลยตาย มือตอนไอ้แก้วเกิดแม่มจะมีเกิดปะโหลว่าคนเจ้ากำนั่นตีกรอเจ้ามดทำไมเขาว่าเกิดวันแม่ม จากเพลงจริงนี่ ขอบคุณนะคุณพลจันที่อุดจ้างง่ายกันมาหลายขวด ก็ไอ้ลูกล้านนู่นเลย ว่าโอ้ ง่ายมาหลายขวด อะไรเวอร์เร็วรวดทำใจง่ายขึ้นเต่าได้ง่ายมดง่ายมดไม่อด สุขสำราญ ทั้งลูกทั้งหลานนะมีน้ำใจ เที่ยงว่า ปนจันนายมาจนหมากแล้ว กระจายให้กับหน้าตองแล้วไล่บาทให้บอกคุณสุชาตินะกับลุงงัว ก็พวกเราเบ้เลย ก็ช่วยมั่งเห็นดูตองมาจากตรัง วังพึ่งพิง อย่าซื้อเลยล่ะเนอมันเปลืองไอ้นี่เป็นเรื่อง สนุกไม่ไกลถูกเรายอกกันเล่นในพอสบายกับผู้ควังถ้าปันนั้นให้พอสบาย ให้สบายแม่แม่นะกับผู้ฟัง ทั้งล้านสุชาติและทั้งลุงงัวนี่เราแรงว่าไอ้สบาย นะกับผู้ควังแต่ตาเจอต้องให้เป็นลังแล้วก็ชื่นใจ อ๋อแล้ว ไหนบอกไม่ต้องซื้อก็ขวดยังซื้อใจละ ก็ขวดไม่ซื้อทำไรนี้มาแล้วแล้วสวัสดีจ้าน้องรี น้องรีคุณบนสั้นเด้อคุณบนสั้นเด้อให้น้องรีมาเลยเอ้ยวันนั้นกินไหนเก็บกินไหนกูซึ้งเลย กูซึ้งเลยซึ้งเปลือโอ้ เขาง่ายขึ้นมาเลย เขาง่ายเป็น บุรีนอก บุรีนอกกูซึ้งเลย แต่แล้วกูเปิดขึ้นมาเลยข้างในใบจากตังเพ ทำไมใส่ซองมาเลย เป็นนั้นว่าเรานอนคืนนี้ตรงนี้ นอนนี้ก็นอนต่อจ้าไปว่าเช้าสบายใจ ฮัลโหล ฮัลโหล ครับสวัสดีครับ แก้วดูค่อยต้องการคุยกับมึงค่อยนู่ รู้จักกูไม่อ่อน ฮัลโหล แหมม ไปแกล้งกันทำไมร่ำคัญ แหมมขวางลงในซ่าเลยก็งู แค่นี้ต้องวิทย์แต่บักทองพวกนี้ได้แล้วจากมือนึงนะ แหมมลงในซ่าเลย ลงในซ่าเลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพี่ทองนะพรุ่งนี้แต่อย่างนั้นเราร่วมกันทั้งสี่คน คราวนี้ไอ้น้องบุญนำนี่เอาเป็นหัวหน้าคณะรูปร่างหน้าตาดีตกลงคราวนี้มึงเป็นนาง แมรี่ ลูกของนางยักษ์ซุนซา กูคือปลารถไอ้เรียกมึงคือปลาบูทอง เป็นลูกของนางแมรี่และปลารถ นี่มันคนละเรื่อง มันคนละเรื่องกันแล้วบางทอง นี่เล่นกันเพื่อคนเรื่องแล้วในห้องกั้งมันยังกี่ห้องอะเกียว เพื่อหลักรถก็กระยวงกัน ใช่ไหม หลักงัวก็กระยวงกัน ก็กั้งร่วมกันเป๊ะ อ่ะเจนอันว่าพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ว่าเจ้า คันนี้กูเป็นลิเกมึงกันรองแบบโดราไม่ก้าวกันมึงเฮ้ยมันไม่เกี่ยวศิลปะศิลปินมันรวมกันได้ตั้งเป้นี่ความรักไม่ว่าชาติไหนจังหวัดไหนไม่ว่าตีไหนก็ใจมันรักมันก็ได้ตั้งเป้แกเว้ยแกเว้ย กูเป็นปลารถมึงเป็นนางแมรี่ไหนลองดูดิเรียกมึงเป็นปลาบูทองนะ ว่ายมาพอแม่แล้วถ้าคอยไปเจอปลากัดล่ะไม่พบกันแล้ว เออ ว่าโอ้ จะกล่าวฝ่าย พระรถ พี่ทองแกเสียงดีนี่อันยังยกเกียร์นึงกันป่ะ จะกล่าวฝ่ายพระรถ มาถูกกำหนดจากวัง มาเจอแมรี่ลูกมารัง ใจพี่หวังวิวา โอรีเอ๋ยรีน้อง จะเป็นเจ้าของหัวใจ เมตตาพิรส ได้ไหม เห็นใจเถิดนะรีจา ได้เจอหน้ารีของพลสัน ที่ให้กัน มาแล้วตอนนี้ขอบคุณนะ น้องรี ที่ได้ส่งขึ้นมา ขอแต่งงานกับน้อง และพี่จะขอ วิวา น้องเมรีจ๋า วันนี้พี่รถมาถึงเมืองของน้อง ขอจับจองน้องไว้เป็นคู่ชีวิตนะจ๊ะน้องแมรี ได้ยินเสียงปีรถแกมาก็ความรักไม่ไกลลงกว่าว้าไว้นะ วันแรกรู้จักว่ารักแม่รี รู้ตึงแม่อยากวิรถแม่จะด่าแม่ตี ปีรถมาชวนนี้แม่รีไม่กล้าไป น้องเอ๋ยเจ้าคิดให้ดี โอว่าแม่รีน้องจ๋า ฟังนะ ควันตา แล้วพี่จะพาน้องปลอดภัย ออกจากเมืองยักษ์ไปอยู่เมืองมนุษย์ พี่รักบริสุทธิ์แท้ๆอย่าไปห่วงเลยกับแม่ ไอ้เรื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไร พี่ว่าปันนั้นแต่ฉันวาดกลัว การที่มีผัวนี่สิ่งเรื่องใหญ่ รู้ตึงแม่ยักษ์ก็หักน้องตาย อย่าเลยพี่ชายแม่ดีไม่กล้าไป